เองก็เช่นเดียวกันค่ะก็ต่างให้ความสำคัญเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเรื่องของสภาพอากาศที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนค่ะโดยทางมณฑลทหารบกที่ 37 จัดกำลังพลเคาะประตูสู่ความห่วงใยใส่ใจสุขภาพประชาชนรณรงค์ลดการเผาในอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายลดฝุ่น PM 2.5 และไฟป่า กำลังพลจิตอาสาพระราชทานจากมณฑลทหารบกที่ 37 ลงพื้นที่ 3 หมู่บ้านในตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายในกิจกรรมเคาะประตูสู่ความห่วงใยใส่ใจสุขภาพประชาชนเพื่อรณรงค์แก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและลดค่า PM 2.5 ในช่วงห้ามเผาระหว่างวันที่ 1 มีนาคมจนถึง 31 พฤษภาคม 2568 โดยมีร้อยตรีณัฐพลบุญทัพหัวหน้าชุดประสานการคุ้มครองป้องกันชุมชนสถานีพัฒนาการเกษตรพื้นที่สูงตามพระราชดำริบ้านทานทองนำกำลังพลจิตอาสาพบปะประชาชน
เจ้าหน้าที่ค่ะได้มีการให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับการงดเผา ลดละเลิกการทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดควัน ฝึกแนวทางการจัดการวัสดุเหลือใช้ เช่นการทำปุ๋ยหมักจากใบไม้แทนการเผา การแยกขยะอย่างถูกวิธี รวมถึงการทำแนวกันไฟในพื้นที่ นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้มอบหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง เพื่อป้องกันผลกระทบจากหมอกควันและฝุ่นละออง PM 2.5 อีกด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ยังคงบอกว่า